ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะคะได้จัดประชุมความร่วมมือในระดับท้องถิ่น หน่วยงานรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อสร้างความสัมพันธ์และเร่งแก้ไขปัญหาอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนาวาเอกชัยวัฒน์คุ้มทิมผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีได้ร่วมกันจัดให้มีการประชุมงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรกระหว่างตำรวจและทหารที่มีเขตพื้นที่รับผิดชอบร่วมกันทั้งนี้สืบเนื่องจากการที่คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายกัมพูชาเป็นประธานร่วมกันในการประชุมหารือ RBC ครั้งที่ 22 ในการหารือในครั้งนี้เพื่อทบทวนความก้าวหน้าในการพัฒนาด้านต่างๆ ทั้งในเรื่องของชายแดน ด้านความมั่นคง กรณีข้อผิดพลาด การเข้มงวดเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมและการก่อการร้าย การป้องกันและเฝ้าระวังโรคระบาด โครงการเกษตรแบบมีสัญญา การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์บุคลากรทางด้านการศึกษา ตลอดจนพัฒนาเส้นทางการคมนาคม ในส่วนของแนวทางการปฏิบัติระดับพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานขึ้นตรงฝ่ายทหารที่รับผิดชอบคือหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี จึงได้ร่วมกันจัดให้มีการประชุมเพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหา ตลอดจนการปฏิบัติงานร่วมประสานงาน เพื่อให้เกิดความคล่องตัวโดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดชายแดนไทยกัมพูชา เช่นอำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาว โดยการประชุมในวันนี้จะนำข้อสรุปจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการร่วมกันในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ